นะครับหัวฉีดใหม่นะครับ หัวฉีดใหม่งานจีนนะครับ ไม่ปฏิเสธว่าไม่ใช่งานจีนครับ งานจีนครับ ทุกวันนี้ มีอิทธิพลมาก งานก็สวยงามครับ มีเบอร์บาร์โค้ดข้างบนเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใหม่ทั้งต้นนะครับ ทั้งต้นเลยนะครับ ก็ test ดูค่าน้ำมันครับ ค่า การใช้งานนะครับ ก็ จะมีตัวนี้ติดเหลืองแต่ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ ทุกอย่างเขียวทุกรางเหลือตารางเดียว VE 2นะครับ หัวฉีดใหม่แท้นะครับ ราคาถูกกว่า ของแท้ศูนย์ แต่อันนี้ไม่ใช่ใหม่แท้พูดผิดนะครับ ใหม่จีนนะครับ ใหม่จีน แต่งานก็มีประกันนะครับ ราคาเอื้อมถึงได้ครับ เลยเลทมือสองมานิดเดียว โอเคนะครับ จะท่านใดสนใจ อยาก เอาไปใช้นะครับ วันนี้ก็ปิดออเดอร์ไปหนึ่งหัวนะครับ หัวนี้นะครับ test ได้แล้ว ค่าก็เขียวทุกตารางครับ เหลือหนึ่งตัว เหลือตัวนี้นะมาดูค่าจะเขียวไหมนะครับ โอเคนะครับ เขียวทุกตารางนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ มีประกันให้นะครับ โอเคครับก็ปิด job การ test ก่อนขายกล่องไม่ใช่กล่องนะครับ หัวฉีด BT 50 หรือ Ranger T5 นะครับ by ช่างพลเอง ชัดเจนครับ